ตูนตันทีวี
สวัสดีครับน้องๆวันนี้พี่กลับไปตามมาเล่นน้อง
สวัสดีครับ เอาจะมาเล่นน้องโอเคเยี่ยมมาก
นี่
นี่ดูซิแม่ขอดูน้องหน่อย ขอดูน้องหน่อยนะคะเดี๋ยวดูใกล้ๆก่อนน้องอุ้ยน้องน่ารักจังเลยน้องหัวล้านด้วย
เอาไหน
จุ๊บน้องหน่อยสิ
กูตรงไหน
น้องร้องเพลงได้อ๋อกัปตันจะเปิดมาแม่เปิดให้ครับแม่เปิดให้นะครับ
ตรงไหนอะ
อะไรเนาะ
ไปตรงไหน
นี่ไงเปิดตรงนี้ไงนี่น้องมีปุ่มเปิดนะแม่ใส่เสื้อให้น้องแล้วน้องน่ารักจังเลยน้องคลานได้เดี๋ยวแม่เปิดเสียงให้นะน้องร้องเพลงได้ด้วย เอามามีมามีเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่ถ่ายน้องก่อนนะ
น้ำ
เออน้องคลานมา ให้เพื่อนดูน้องหน่อยเดี๋ยวโชว์เพื่อนๆหน่อย กัปตันให้น้องคลานมาหาแม่เร็วกัปตันอย่าจับน้อง มามีมามี daddy daddy น้องคลานมาหาแม่หน่อย เอาพี่การ์ตูนมา
น้องน่ารัก
น้องน่ารักจังเลยการ์ตูนตั้งให้น้องคลานหน่อยสิแม่จะถ่ายน้องคลานข้างๆนี่นี่นี่ตั้งอย่างนี้น้องน้องมาแล้วน้องมานี่
นี่ นี่ตั้งอย่างนี้
เออตั้งอย่างนั้นแหละอ่ะ
เฮ้ย
อากาตันกัปตันอยู่เฉยๆลูกให้น้องคลานไปหา โอ้โหน้องคลานน่ารักจังเลย
เขาต้องใช้กันแบบนี้
นี่ให้คลานเห็นข้างๆหน่อยสินี่ไงคลานไปหากัปตันเลยน้อง เออมามีมามีโอ้กัปตันจุ๊บน้องด้วย เอ้ยต้องหัวเราะพอกัปตันจุ๊บน้องหัวเราะเลย โอ้ โอ้ I love you I love you พี่การ์ตูนเลย ดูน้องสิ น้องน่ารักจังเลยน้องของกัปตันนะคะ อ่าอ่า I love you เออ หนูน้องของกัปตันครับกัปตันเล่นน้องอยู่ ตอนทำอะไรนะลูกอ่ะ <laughs> น้องหัวเราะด้วยเอามาหาหมามีมา ดูหน้าสิ กัปตันเล่นตุ๊กตาตัวนี้นะคะ แอบหลอนอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
มาดิมาดิ น้องหัวเราะแม่
ครับน้องหัวเราะเลย น้องคลานมาแล้ว โอ้กัปตันคลานเหมือนน้องด้วย น้องคลานมาหากัปตันเลย น้องคลานมากัปตันลากน้องมาแล้ว เอากัปตันลากน้องมาไม่ต้องลากมาลูกมาถ่ายกันนะคะ โอเค อ่าค่ะบังกัปตันกัปตันเลี้ยงน้อง อ่ะกอดน้องกัปตันกอดน้องเหรอลูก
นะ
อ๋อ
ไม่ได้แล้วนอนแล้ว
อ๋อ น้องไปนอนแล้ว โอเค bye bye เพื่อนๆก่อนเร็ว
บ๊ายบาย
น้องไปนอนแล้วนะครับ โอเคไป
บิดบิด บิด
โอเค